อัดคลิป สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอยู่ในเกม Core Keeper นะวันนี้เราจะมาทำเครื่องอัตโนมัติในการขุดหินก้อนใหญ่ หรือเรียกอีกอย่างว่าสว่านที่เวลาเราไปเจอหินก้อนใหญ่เรากดตีแล้วมันก็เขียนขึ้นว่า ต้องใช้สว่านสว่านเราจะทำได้เราต้องไปผ่านบอส หลักมาก่อนสามตัว เราไปเมืองใหม่แล้วเราไปฟาร์มหินแดงพอเราฟาร์มหินแดงเราสามารถค่าสร้างตู้ craft ได้ เนี่ยเราเหมือนเราต้องทำ ในเนี้ยเนี่ยทำเป็นตู้เนี่ยโต๊ะทำงาน Scarlet ต้องใช้ Scarlet เพื่อสร้างแล้วก็มาดูที่ตู้นี้เราสร้างตู้นี้เดี๋ยวเราได้ตู้นี้มาใช่ไหมเราก็สร้างอันนี้ โต๊ะ automation automation นี่เราก็สร้างอันนี้คิวข้าวข้าวกับสองสองอัน โอเค นี่อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำก็คือสว่าน เราก็ต้องใช้สายพานเพื่อแบบว่า ลำเลียง ลำเลียงเข้ากล่องเราต้องไปสร้างหลายๆอย่างเริ่มจากการไปเอากล่อง ต้องมีไม้ สิ่งสำคัญเลยคือไม้อยู่ไหน ไม้ไปเล่น L ไม่ใช่คนละคน โอเค เชี่ยไม่มีกล่องเลยวะ เอากล่องนี้ก็ได้ตีมาเลย โอเค ไปดูซิ ใช้แท่งเหล็กสิบ scarlet สิบ เราเตรียมมาแล้ว เดี๋ยว scarlet ไปไหนหมดวะ
ต่อบอย
ฮัลโหล ขอขอหน่อย แท่งเหล็กด้วย แท่งเหล็ก scarlet เลโต้
นี่นี่นี่
รู้ใส่หมวกเลยเนี่ยโคตรฮะ thanks โอเคเราจะสร้างอันนี้เอาสักสี่อันเป็นไง แล้วก็อันนี้เป็นที่หยิบอัตโนมัติเพื่อหยิบใส่กล่องอีกสี่อันนี้ห้าอัน เอาอันนี้สี่แล้วกัน อันนี้ห้าเหรอวะแล้วนึงนะ อันนี้ สิบเลยแล้วกัน โอเค แล้วเราก็ทำสายพานสัก ร้อยอันเลยนะ แล้วมันก็จะต้องมีที่จ่ายไฟ เครื่องจ่ายไฟมันอยู่ตรง นี่นี่นี่ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าใช้ทองแดงสิบทองหนึ่ง แล้วเราจะมีทองสามสิบสี่ ทองแดง ทองแดงร้อยสิบ แล้วก็สร้างเครื่องกำเนิดไฟได้เครื่องกำเนิดไฟมันจะชื่อโต๊ะว่า สิ่งก่อสร้างใช่ไหม เนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ย มันทำได้ในสำหรับยศแรกๆเลยยศ เครื่องกำเนิดไฟมาสักห้าอันแรก แล้วก็ลวดอันนี้เอามาเยอะๆเลยเอามาสักร้อยอัน โอเค อันนี้ของเราครบละ เราต้องไปเดินสายไฟ ทุกอย่าง โอเค เราต้องไปหาที่มันเป็นหินกันนะผมจะให้ไปดูตัวอย่างจาก ที่ที่ผมเคยทำไว้แล้วไม่ใช่ผมทำด้วยเพื่อนผมทำ เลยไม่รู้ระบบเลยว่ามันเป็นยังไงจะให้ดูสิ่งที่เพื่อนผมทำไว้ก่อน สิ่งแรกเราก็คือเราก็ต้องไปหาที่มันเป็น หินก้อนใหญ่ ก่อนนี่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 เพื่อนผมทำไว้เนี่ยแล้วเราจะต่ออันนี้ไว้แล้วสายพานมันก็จะลำเลียงที่พวกนี้ขุดได้ปะขุดได้ปั๊บ สายพานก็จะลำเลียงไปตรงนี้ นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ก็คีบเข้ากล่องแล้วเวลาเราอยากจะเอาเราก็แค่เดินมาตรงนี้เว้ย มาหยิบจากในกล่องไปเลยง่ายมาก โอเคเราจะลองไปเดินให้ดู หวังว่าเราจะเจอ หินก้อนใหญ่บ้างนะ ต้องไปเมืองใหม่เพราะเมืองใหม่ยังไม่ได้วางไว้เยอะ มันมีวิธีดูง่ายๆนะเราผ่านมาแล้วซูมไปมันจะเป็นจุดแดงๆเว้ยเอง จุดแดงๆอาจจะไปตรงนี้ จุดนี้น่าจะยังไม่ได้ทำ อันนี้เราทำรางรถไฟไว้แล้ว ให้สามารถเดินทางได้สะดวก รวดเร็ว เฮ้ยเมื่อกี้มี หนอนด้วย โอเค รอเดินทางไปพักนึง โคตรไกล เดี๋ยวเลยเลยเลย ไอ้ถ้าเลี้ยวไปตรงนี้จะเป็นบอสสลามม่วงแล้วค่อยทำคลิปต่อไป ทำไมไม่เจอทีวะ นี่เจอเจอแล้วละ อ๋อนี่มัน copper ว่ะ เราอยากได้ scarlet scarlet นั่นอยู่ข้างล่าง ข้างล่างมันจะมีนี่เออนี่ scarlet ลงจากตรงนี้แหละ อ๋อชิบหายแล้วผมลืมเอา พื้นดินมาว่ะ เออตีตรงนี้ ขุดเอา ลืมเฉย คายนี่เตรียมต้องมาเกะกะ แล้วกูจะตายด้วยเนี่ยล่าสุด โอเค ใช้เยอะหน่อย โอเค ได้มาสิบห้า เออเราลองนั่งกันดู แล้วก็ติดไฟไว้ก่อนจะได้สว่าง อ๋อเราตั้งไม่ได้วะอ๋อผิดอัน พอไปวันนี้ อ่ะสว่านตั้งไปก่อน สามารถกดตัว E เพื่อโยกย้ายมันได้ นี่ขุดแบบบ้าคลั่งเลย สี่ตัว เราต้องไปขุดพื้นอีกว่ะ พื้นไม่พอ ไม่น่าลืมเอามาเลยวะเตรียมไม่พร้อมเลยจริงมันจะมีพื้นหินนะง่ายๆ อ่าเท่านี้กัน สิบห้าชิ้น ปูพื้นไป โอเค แล้วเราก็ต้องเอาที่หยิบ ไว้ตรง นี้แล้วกันนะแล้วก็หยิบเข้ากล่อง กล่องเราเดินไปเอายากอย่างวะ ไม่ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเราเดินทะลุไฟได้ โอเคหยิบจากตรงนี้ กล่องเราวางไว้แล้วพื้นโคตรน้อยเราตอนนี้ เราก็ต้องเดินสายไฟแล้วต้องมีที่ ตอนนี้เลยปุ๊บโอเค แล้วก็เดินไปตรงนี้ปุ๊บมันก็จะขุดได้ละอ่าโอเค แล้วก็ให้ขุดอีกสองเครื่อง โอเค แล้วก็นะผมว่าผมเดินผิด เอ่อสายพานมันจะเด้งมาตรงนี้ใช่ไหม สายพานเราเอาเป็นตรงนี้ มันจะมันจะโดนดูดปะไม่โดน เออมันทำงานนี่หว่าหนึ่ง อ๋อแค่มันอยู่ติดกันมันก็ทำงานแล้ว แล้วเราก็ต้องอ้อม ตรงนี้ไม่ต้องตรงนี้ โอเคน่าจะแค่นี้น่าจะได้ละ แล้วก็เปลี่ยนที่ตรงนี้เป็นอีกฝั่ง อ่าแล้วก็ตรงนี้ เป็นอีกฝั่งหนึ่ง เท่านี้เลยเสร็จละ เดี๋ยวมารอดูกันถ้า scarlet มัน drop มันจะเข้ากล่องเลย รอรอรอ ใช้เวลาพอสมควรแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่า scarlet อีกชิ้นที่อยู่ตรง ไอ้ตรงเนี่ยไอ้อันแรกอันเนี้ยไม่รู้ว่าจะเข้ากล่องบ้าง นี่กำลังลุ้นอยู่ แล้ว scarlet ไม่ drop เลยเฮีย พอถึงจังหวะที่กูต้องการ อ๋อไอ้แท่งไฟนี่มันไม่ถึงเครื่องนี้ด้วยก็นึงทำ เออติดละโอเค อ่ะ scarlet drop ได้ปะเห็นปะตรงนี้ แล้วมันก็ไหลเข้าอันนี้อันนี้ก็หยิบเข้ากล่อง เป็นไงวิธีการปั๊ม scarlet อันนี้เราไม่ต้องมานั่งดูนะเวลาสมมติว่าเราจะทำเราก็ทำอย่างอื่นไปพอเราอยากจะมาเก็บ scarlet ก็แบบชั่วโมงมาเก็บทีแล้วก็นั่งรถไฟมาแล้วก็แวะมาเก็บนี่เมื่อกี้คำล่านั่งไฟผ่านไปแล้วก็มาเก็บ scarlet ไปได้แต่ผมอยากรู้ว่าเครื่องเนี้ยมันจะ scarlet มันจะหมุนเข้านี้หรือเปล่า ก็เดี๋ยว trick ประมาณนี้แหละทุกคนลองไปทำตามดูนะ โอเค ประมาณนี้ชอบใจก็ ก็ชอบไป ประมาณนั้นเลยบ๊ายบายครับทุกคน